สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พบปะกันเช่นเคยครับทางช่องเลือดบ้านนอกครับ วันนี้ก็ตีเข้าเป็นวันที่สองครับ ก็เลี้ยงงัว งัวไม่เลี้ยงกลางตรงตัวครับ ตีเข้าเสร็จก็ แกะมัดเฟียงให้งัวกินตัว แล้วก็ตัดหญ้าแพงกุหลาในแปลงหญ้ามาให้ตัวครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลาตอนแลงแล้วครับ เริ่มค่ำเริ่มแลงแล้ว ตะวันนี่เปียงยอดไม้แล้วครับ งัวก็ได้กินอิ่ม ผอม เฮ้ย ผอม เริ่มเป็นแผลแล้วแสนดีนี่ แสนดีครับ ว่าลิ้น ลิ้นมันจ้าแล้วมันเลีย จะต้องเอายาใส่มาครับ ยาม่วง ใส่นี่กับบดีเตะครับ ควายนี่เก็บเข้าคอกแล้วครับ วันนี้ มัน รูจะออกก็เลยเอาไปเข้าคอกเลย ค่ำๆแรงๆนี่มันมีหินมีคุ้นอยู่ครับ เหลืออยู่ไม่กี่ตัวครับเหลืองัวอยู่สี่ตัวตั้งนอก แผนกมัดกับแผนกกองก็ ทำงานยังไม่เลิกนะครับ ส่วนผมนี่แผนกตีนี่ <laughs> เลิกงานแล้วครับ เดี๋ยวจะเป่า เป่าเอา ใบเข้าแล้วก็เข้ารีบออกครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป่า เป่าวันนี้แทนครับ ข้าวแห้งครับข้าวเปลือก มีข้าวรีบปนอยู่ค่อนข้างจะนักอยู่ครับเพราะว่ายังไม่ได้เป่าแต่ เดี๋ยวเป่าแล้วก็จะสะอาดสะอ้านขึ้นมาครับ ตอนนี้ยังมี มีใบเข้าครับ ปนอยู่นัก เดี๋ยวจะเป่าใบข้าวออกสักรอบแล้วก็ เคาะเคาะเอาข้าวเปลือก ที่มันตก หิมหิมผ้าเต้นนี่เดี๋ยวเคาะเคาะมากล่องไว้ตรงข้างนี่แล้วก็จะเป่า เป่าซ้ำรอบนึง เก็บข้าวลีบไปให้ป๋าครับ ป๋าก็จะได้กินข้าวลีบครับ ข้าวลีบของข้าวเต้งของที่มันปนกันไป ของผมนี่ไม่ได้เหลือขว้างสักอย่างครับ ข้าวที่มันตกไปแฮมก็เวลาเก็บเพียงเก็บอย่างออกก็ จะ ห่านกับเป็ดไก่ เข้ามาเสาะกินครับ โอเคครับเดี๋ยวเป่าข้าวลีบก่อนครับ ครับหลังจากเป่ารอบแรก ก็จะประมาณนี้ครับ สะอาดสะอ้านขึ้นมาน้อยหนึ่งครับ ข้าวลีบก็จะ โดนเป่าออกมาอยู่ทางข้างหมดแล้วก็จะเก็บไปให้ป๋าครับเพราะว่ามันจะมี ติดอยู่เป็นข้าวเต้งอยู่นี่ แต่มันจะเป็นข้าวบ่เต็มร้อยครับ แต่มันก็จะมีเม็ดในอยู่ป๋ากินได้ครับ นี่ก็จะเป็นข้าวเต้งอยู่แต่มันปิวครับปิวแต่ลม ก็จะเก็บไปให้ป๋าหมดเลยครับ นี่คือข้าว ข้าวเต้งครับ ก็จะสะอาดสะอาดขึ้นมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ข้าวเปลือกไปให้ป๋าก่อนครับผมเดี๋ยวจะเป่ารอบที่สองครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่า อันนี้มันลีบแตกก่อน นี่ครับ นี่คือข้าวลีบครับที่จะเอาไปให้ป๋า อันนี้จะเป็นข้าวลีบอยู่ นี่ก็ข้าวลีบ ข้าวลีบนะครับ ส่วนนี้เป็น ข้าวที่เป่าละ เป็นข้าวเต้งครับ มีขี้หนูด้วยนะหน่อย แต่ก็จะมีข้าวลีบปนอยู่ เล็กน้อยครับ อันนี้ก็ตักได้แล้วครับ ตักใส่กระสอบ แต่ยังไม่ตักแต่ครับเหลือหนึ่งกล่อง เดี๋ยววันพุธ ตรงนี้น่าจะเสร็จละกล่องนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะตัก เป่าเสร็จตักใส่กระสอบ อันนี้น่าจะได้ประมาณ สิบ สิบกว่าแกนครับ เกือบเกือบสามแกน หันมันกล่องน้อยจะอีนะ มดนี่น่าจะได้ครับ สามกล่องนี่น่าจะได้ประมาณสาวปลาย ก็ยังเหลือปุ่นนึงครับ ปุ่นจะมีข้าวเคี้ยวงู แล้วก็ตรงบนปุ่นจะเป็นข้าวก้อหก แล้วก็จะมี ข้าวเจ้าอยู่นิดหน่อยครับ ข้าวปีนี้ก็จะประมาณนี้เออยังเหลือข้าวกำครับ ข้าวกำน้อยหนึ่ง เป่าข้าวเสร็จก็คำแรงพอดีครับ เป็ดก็จะออกมากินข้าวละ กินข้าวในเต็นท์เนี่ยครับแต่ว่ามาได้ปกไว้ เป็ดเข้ามากิน เพียงนี้ได้นักขนาดครับ น่าจะ กินไปถึง หน้าฝน เลยหน้าฝนปีหน้าอยู่ นี่สามกองครับก็ได้อยู่ได้หนักอยู่เพราะว่าตัดครับ มันจะได้ต่อสั้น ต่อเพียงสั้น ได้เพียงหนัก ข้าวก็แห้งดีครับ ปีนี้ข้าวถูกครับ ตึงข้าวเหนียวตึงข้าวเจ้า ก็น่าจะ เก็บไว้กินซะส่วนใหญ่ อาจจะมีแบ่งขายอยู่ครับแบ่งขายเล็กๆน้อยๆครับ พอได้กา แคลเซียมเฮ้ยเกลือแร่ก้อนให้งัวให้ควายครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวเก็บข้าวลีบ ไปให้ป่าในบ่อก่อนนะครับ ไว้มาปะกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ